นี่ต้าหนิงชอบกินอันนี้นะ เป็นลูกชิ้น หมายเลขแปด อ่ะแม่ลองให้กิน รอเลยนะ รอเลยนะ จิ้มซีอิ๊วเปล่า
ไม่ต้องจิ้มเลย
ไม่ต้องจิ้มเลย
อย่างเงี้ยอร่อยกว่า
อ่า เฮ้ยจะกินตะเกียบหรือไง เป็นยากิโซบะค่ะ อันนี้เป็นยากิโซบะนะคะ ก็จะมี
แม่มีอีกอันด้วยอ่ะ แม่มีผิงอยู่ข้างๆด้วย ไม่
ถ้ากินหมูหน่อย ถ้ากินหมูหน่อย
ไม่กินค่ะ
กินแล้วนะคะ
กินเลยค่ะ อร่อยไหมคะ ไหนบอกให้เพื่อนๆฟังหน่อยว่านี่นี่คือที่ไหน ไม่หมายถึงว่าที่มาขับรถน่ะมาคือที่ไหน สาขาเมเจอร์ยัตโยธินนะคะที่เรามาตอนนั้นเราก็เคยมาเหมือนกันนะคะแต่ตอนนี้เราก็ยังมาอยู่ ใช่ไหมใช่ไหมแม่แม่กับป๊าป๊ายังเด็กอยู่ป๊ากับแม่รู้จัก
แต่เป็นผัดผักเขาเรียกว่ายาไซค่ะ มีอะไรบ้าง มีถั่วงอกด้วย อุ้ยมีแครอทด้วยมะ
พูดค่ะ
โอเค มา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  เติมเติมเติม มีปลาหมึกด้วย อะไรอ่ะ จะกินอะไร อย่าเลือกกินค่ะ ลองดูสักนิดสักหน่อย ลองดู เร็วเร็วเร็ว อ่ะอ่ะลองกินดู ไม่หิวเหรอ ไม่ใช่ไม่หิวเหรอคะ ถ้าไม่หิว วันหลังกินข้าวที่บ้านก็ได้ไม่ต้องมาที่ร้านนี้ ถ้าไม่กินน่ะ ใช่ปะต้องกินอยู่บ้านสิ เนี่ยอร่อยแม่ชิมให้ดู อืม อร่อย นะกินแบบ ตักสิลูก อ้ำ กินเลยค่ะ กินเลยค่ะเด็กน้อยค่ะ มอมมอม ก็แม่ถามว่าเอาข้าวผัดหรือเอาอะไร แม่ก็เลยสั่งผัดผักให้ไงลูก อร่อยอ่ะกินเข้าไป อ่ะแม่ทำให้ อ้าวทำไมคว่ำอะคะ อ่ะทาตักอ่ะลองกินดูลองกินดูว่าจะอร่อยไหมนะ ไม่เอามือจับลูก เอาไปใกล้ๆปากอ่ะ อ่าอ่ะกว้างๆอ่า เอาแม่ช่วยเขี่ยคำใหญ่ไปเปล่า อ่ะอ้าปาก โอเค พอก่อน อ่ะอ่ะข้าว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 ค่ะ อ่ามุม อ่ะน้ำซุปไหมน้ำซุปไหม